ซึ่งเป็นสงครามชนิดใหม่ของโลกเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในสงครามต่อต้านญี่ปุ่นในสงครามโลกครั้งที่สอง ที่พรรคคอมมิวนิสต์จีนจัดการกับกองทัพญี่ปุ่นนะครับ และมันปรากฏต่อมาในสงครามเวียดนาม ที่กองทัพเวียดนามเนี่ยใช้ยุทธศาสตร์สงครามยืดเยื้อเนี่ยปราบอเมริกาสำเร็จเอาชนะอเมริกาได้ ทั้งที่อเมริกาเป็นชาติใหญ่กว่ามีอาวุธเข้มแข็งทันสมัยกว่า และครั้งที่สามก็ปรากฏตัวขึ้นในอัฟกานิสถาน ทำให้ประเทศอัฟกานิสถานซึ่งเป็นประเทศเล็กล้าหลังนี่นะครับสามารถเอาชนะกองทัพอันยิ่งใหญ่ของอเมริกาได้ต้องแตกทัพหนีตีสอง นะครับ นั่นก็หมายความว่า ยุทธศาสตร์สงครามยืดเยื้อหรือกลยุทธ์ในสงครามยืดเยื้อเนี่ยมันมีอานุภาพมาก มันเป็นสงครามพิเศษที่พวกเล็กเนี่ยเอาชนะใหญ่ได้ที่พวกอ่อนแอกว่าเอาชนะใหญ่ได้ โดยอาศัยความยืดเยื้อของสงครามเนี่ยเป็นยุทธานุภาพในการทำลายข้าศึกเอง เนี่ยเราก็เหมือนกันเราใหญ่กว่าเขมรเรามีความเข้มแข็งกว่าเขมร แต่ถ้าเป็นสงครามยืดเยื้อแล้วเรารับมือไม่เป็นนะครับ ไอ้ความยืดเยื้อของสงครามเนี่ย มันจะก่อเกิดเป็นยุทธานุภาพที่ทำลายเรามากขึ้น เพราะอะไร ในสงครามห้าวันเนี่ยนะครับ ไม่ถึงสองเดือนใช้จ่ายเงินไปหมื่นล้าน แล้ววันนี้ต้องอพยพคนตั้งสี่แสนคนค่าใช้จ่ายเศรษฐกิจ กระทบมากแค่ไหนยิ่งนานไปมันยิ่ง เสียหายหนักกว่านั้นนะครับที่เขมรมันอยู่ชายแดนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องต้องวินิจฉัยให้ได้ว่านี่มันเป็นสงครามยืดเยื้อ ที่ความยืดเยื้อของสงครามเนี่ยจะถูกใช้มาทำลายประเทศไทย และถ้าเราวินิจฉัยอย่างนี้แล้วเนี่ย เราจะรับมือกับสงครามนี้ยังไง ซึ่งก็ต้องกำหนดเป้าหมายหรือขั้นตอนทางยุทธการนะครับว่า เราจะรับมือยังไงซึ่งผมเห็นว่ามีอยู่สามระดับหรือสามขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเราตั้งรับในเขตแดนของประเทศไทยเนี่ย เขมรยิงมาแล้วก็ยิงไปมันยิงมาแล้วก็ยิงไปเหมือนที่เป็นอยู่ในขณะนี้นะครับ
ครับ
คือให้เขาตีนมาลูบหน้าเอาตีนมาเราก็ผลักมันออกไป มือมาเขกกระบาลเราเราก็ปัดมันไปเท่านั้นเองแล้วไม่ทำอะไรนี่เป็นขั้นที่หนึ่งนะครับเป็นขั้นที่ย่ำแย่และระยำที่สุดที่เราเป็นอย่างนี้เนี่ยเพราะเราใช้ขั้นนี้ครับ
อ่า ครับ
หรือเราไม่มีขั้นแล้วเลยจำยอมอยู่อย่างเงี้ย
อืม
มันเกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมาก็ทำได้แค่เนี้ย ให้อะไรให้อำนาจในการปะทะได้ ภายใต้กฎ ของการปะทะไอ้กฎปะทะบ้ากฎของการปะทะบ้าๆบอๆนี่คืออะไรก็คือมันยิงมาเรายิงไปแค่นั้นแหละครับแล้วไม่ทำอะไรกันเนี่ยเราเลยฉิบหายไหมครับถ้าใช้ ถ้าใช้มาตรการนี้ฉิบหายไหมฉิบหายแน่นอน
ชิบหายครับชิบหายครับ
ทีนี้นี่ขั้นที่หนึ่งเนี่ยใช้ไม่ได้เลยครับแต่เราก็ใช้อยู่ทุกวันเนี่ย ขั้นที่สอง คือที่ต้องกำหนดเป้าหมายว่า ถ้าเกิดสงครามแบบนี้ขึ้นนะครับเราจะยึดดินแดนที่เขมรยึดจากเราไปสิบสามแห่งไหม สิบสามแห่งก็คือพื้นที่ทางบกสิบสองแห่งนะครับที่เขมรยังยึดครองอยู่นะครับอันนี้เราคนไทยก็ถูกหลอกปกปิดไม่มีบอกให้รู้จนมาจับได้กันในระยะสองเดือนมานี้เอง และแห่งที่สิบสามคือเกาะกงครับ เพราะถ้าเกิด ความรุนแรงขึ้นเนี่ยเราจะใช้ขั้นที่สองไหมส่งกำลังฐานเข้าไปยึดดินแดนสิบสองแห่งที่สิบสามแห่งที่เขมรมายึดไปกลับคืนไหม
ครับ
แล้วก็ทำลายไอ้กองไอ้ฐานทัพของมันในแนวหลังเนี่ยคือเขมรนี่นะครับ ตลอดแนวชายแดนเนี่ยมันมีประชาชนหรือฐานบ้านมาตั้งเต็มไปหมด แล้วมันก็เอาฐานหลักเนี่ยไปตั้งในแนวในแนวหลังนะครับ ที่พบแล้วตอนนี้ก็คือสองกองพลน้อยสองกองพันพิเศษ ซึ่งเราก็ทำลายไปแล้วนะครับตอนนี้มันก็มาตั้งใหม่แล้วระดมเข้ามาใหญ่โตตอนนี้ระดมเข้ามาเยอะเลยครับเยอะมากกว่าเก่าอีก
อืม
เราจะทำเราจะทำถึงขั้นนี้ไหมขั้นที่สองไหม ขั้นที่สามก็คือบุกเข้าไปยึดเลยครับยึดจังหวัดต่างๆที่เป็นของไทยมาแต่ก่อนเนี่ยคือเสียมราชพระตะบองศรีโสพลจังหวัดปัจจันคีรีเขตหรือถ้าจำเป็นจะต้องทำถล่มพนมเปญไหมถล่มกองบัญชาการของฮุนเซนด้วยไหม เนี่ยมันต้องวางเป้าหมายยุทธการเป็นสามขั้น และแต่ละขั้นก็ต้องมีแบบแผนที่ชัดเจนนะครับว่าจะทำอย่างไรและมีเวลาปฏิบัติการที่ชัดเจนเพราะสงครามปัจจุบันมันทำนานไม่ได้เพราะมันมีต่างชาติเข้ามาแทรกแซงเยอะเพราะฉะนั้นการ แม้ว่าเราจะรับมือสงครามยืดเยื้อเนี่ยเราก็ใช้วิธีแตกหักรวดเร็วได้นะครับถ้ามีเป้าหมายยุทธการที่แน่นอนเนี่ย สำคัญวันนี้เนี่ยเราได้กำหนดเป้าหมายยุทธการ สามขั้นนี้หรือยัง แต่ผมก็ชื่นใจหน่อยนะครับได้ฟังท่านเสนาธิการทหารบกท่านบอกว่า เป้าหมายครั้งนี้ จะต้องทำลายความสามารถทางการทหารเขมร ไปอีกยาวนาน
อืม
ซึ่งเขาบอกว่าต้องทำลายให้เขมรเนี่ยไม่สามารถมาก่อกวนเราได้อีกอย่างน้อยห้าสิบปี
เออ
ซึ่งอันนั้นก็หมายความว่าอย่างน้อยต้องไปขั้นที่สองถูกไหมครับ
ครับใช่ครับครับ
นี่เราก็อุ่นใจหน่อยแต่ว่าเมื่อมีเป้าหมายอย่างนี้แล้วแผนทำงานทำยังไง
อืม
อย่าใช้เวลานานนะครับเพราะตอนนี้ต่างชาติมันกำลังมาลุมมาตุ้มเข้ามา ต้องใช้เวลาเผด็จศึกให้เร็ว ซึ่งถ้าหากเอาจริงจังนะครับด้วยกำลังแสนยานุภาพในขณะนี้ ผมประมาณการว่าห้าวันจบ มันถ้ากองทัพ กำหนดเป้าหมายอย่างนี้นะครับและกำหนดภารกิจว่าห้าวันเนี่ยยึดสิบสามจุดกลับคืนมาเป็นของไทย ยึดสิบสองจุดที่อยู่บน อยู่บนแผ่นดินใหญ่นะครับและอีกหนึ่งจุดที่เกาะกงยึดเป็นของไทยสถาปนาอำนาจการปกครองจังหวัดปัจจันคีรีเขตขึ้นมาเนี่ยเอาให้เสร็จในห้าวันเนี่ย เขมรมันจะเรียกร้องก็กลับไปเจรจากันดีครับ
เออ
เจรจากันในขณะที่เรายึดดินแดนของเราคืนมาแล้ว มันจะดีกว่าไปเจรจากันตอนที่เขมรมันยึดดินแดนเราไหมล่ะครับ
เออใช่ครับ
ที่เราไปที่เราไปลงนามกันเมื่อวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนนั้นน่ะ
อืม
เราไปตกลงขณะที่เรากำลังจะเป็นฝ่ายรุกนะครับ
ใช่ครับ
เราไปตกลงยุติ ยุติสงครามกันในขณะที่เขมรมันยึดดินแดนเราก็หมายความว่าเรายกดินแดนไทยให้เขมรไปเป็นการถาวรดีครับนี่โชคดีนะครับว่าเกิดเหตุคราวนี้ กองทัพเขายึดกลับมาแล้วเนี่ยแปดเก้าแห่งแล้วเหลืออีกสองแห่งกับอีกหนึ่งเกาะ เนี่ยเราก็รอฟังข่าวดีผมก็หวังว่าในสามวันห้าวันนี้นะครับเราจะสามารถบรรลุเป้าหมายในการยึดดินแดนทุกตารางนิ้วหรือสิบสองแห่งสิบสามแห่งที่เขมรยึดไปเนี่ยกลับคืนมาได้ แล้วก็ทำลายฐานที่มั่น กองบัญชาการในแนวหลังของข้าศึกทั้งหมดได้เพื่อทำลายความสามารถทางการทหาร นอกจากนั้นนะครับคำว่าทำลายความสามารถทางการทหารเนี่ยมันอาจจะก้าวกว้างไปกว่าแนวชายแดนนะครับเช่น สมมติมีการเก็บคลังอาวุธขนาดใหญ่ในพนมเปญก็ไปเล่นที่นั่นพนมเปญซะด้วยเลยหรืออยู่ที่ปอยเป็ดก็ทำลายซะด้วยเลยหรืออยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ไปทำลายหมดเพราะ มันจะรบได้ต้องอาวุธถ้าเราทำลายอาวุธนะครับกว่ามันจะหามาได้นี่ก็เป็นสิบสิบปีนั่นก็เป็นการทำลายความสามารถทางการทหารและที่ไหนเป็นกองบัญชาการมีคนดูมากก็ไปทำลายเลยครับคือการทำลายความสามารถทางการทหารนี้ ต้องทำลายคน ต้องทำลายอาวุธต้องทำลายเส้นทางลำเลียงต้องทำลายเส้นเลือดทางเศรษฐกิจต้องสี่ทำลายครับแล้วเรากำหนดแผนปฏิบัติการพวกนี้ชัดเจนหรือยัง ถ้าเราถ้าเรามีชัดเจนนะครับก็วางใจได้ครับ แม่ทัพภาคหนึ่งผมนี่รู้จักกัน
ครับ
และก็เป็นคนที่สุขุมลุ่มลึกผมมั่นใจว่า ท่านจะสามารถบรรลุภารกิจอันนี้ได้เว้นแต่จะมีมือดีไปขัดขวางเดียวเท่านั้นน่ะ
ดูจากข่าวนะครับขณะนี้เนี่ยเขมรได้เสริมกำลังเมื่อเช้าวันนี้เองนะครับมีเครื่อง ซี สาม บรรทุกยุทโธปกรณ์อาวุธมาลงที่สนามบินแล้วทำไมเราไม่ทำลายสนามบินมันซะเลยล่ะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาให้มันมายิงเรา
ก็เนี่ยสิครับที่พูดกับทำนั้นมันไปทางเดียวกันหรือเปล่า
เออ
คือในพิชัยสงครามหรือวิธีการรบพี่ก็เป็นฐานนะครับ
ครับ
วิธีทำลายข้าศึกเนี่ยทำทำลายช่วงไหนล่ะครับ
อืม
เขาให้ทำลายตอนเคลื่อนกำลัง
อืม
คือการกระบวนการทางทหารในการทำสงครามมันมีสามขั้นตอนนะครับคือขั้นหนึ่งเตรียมกำลัง
ครับ
คือเตรียมกำลังคนเตรียมกำลังอาวุธยุทโธปกรณ์ อันที่สองคือการเคลื่อนย้ายกำลังคือเคลื่อนย้ายคนและเคลื่อนย้ายอาวุธยุทโธปกรณ์ ขั้นที่สามคือขั้นการปะทะหรือการรบ ทีนี้ขั้นไหนที่ทำลายดีสุดคือขั้นเคลื่อนกำลังเพราะในขณะเช่นขณะข้าศึกกำลังขนอาวุธยุทโธปกรณ์ขนลำเลียงมานี่นะครับตอนนั้นน่ะมันยิงเราไม่ได้หรอกเรายิงถล่มมันทำลายมันเนี่ยก็ยิงเล่นข้างเดียวเขาจึงให้ทำลายข้าศึกในขั้นตอนนี้แต่เราไม่ทำอะไรเลยครับเขมรเคลื่อนย้ายกำลังตั้งแต่ห้าวันที่ผ่านมาเนี่ยคึกคักคึกโครม
อ่า ครับ อืม
ผมฟังข่าวผมรู้แล้วว่าเกิดรบใหญ่แน่ผมยังเขียนโพสต์เลยครับรบแน่
ครับ
แล้ววันที่รบเนี่ยผมก็เขียนโดยอ้างคำพยากรณ์การโคจรของดาวพระพุธ
เออ
เข้าเรือนมรณะดวงเมืองเนี่ยบอกคอยดูแล้วกันมีข่าว แล้วมันก็เกิดขึ้น
อืม
นั่นก็เพราะว่าผมดูจาก ดิจากการโคจรของดวงดาวอย่างหนึ่งแต่ที่สำคัญก็คือดูจากการเคลื่อนกำลังครับ เพราะสงครามจะเกิดหรือไม่เกิดเนี่ยมันต้องวินิจฉัยที่การเคลื่อนกำลัง ถ้ามันไม่เคลื่อนกำลังนะครับมันเตรียมอะไรไว้แต่มันมันนอนนิ่งอยู่ในพนมเปญเนี่ยไม่สงครามไม่เกิดหรอก
ครับ
แต่ถ้ามันเคลื่อนกำลังมาแนวชายแดนมาแนวหน้าเนี่ยอันนั้นแหละมันจะมาทำมันก็มันจะมาลบ ขั้นต่อไปก็คือการรบแล้วซึ่งวันนี้มันก็เกิดขึ้นใช่ไหมครับแล้วทำไมเราไม่ทำลาย
อืม
เนี่ยแปลกมากนะครับเราพูดว่าเราจะทำลายขีดความสามารถทางทหารแต่ทำไมไม่ทำลายในตอนนั้นล่ะครับตอนนี้มันเข้าลงหลักลงสนามเพราะคุณเซนมันคุยใหญ่เลยมันให้ทหารมาลงสนามเพราะอยู่ในบังเกอร์เรียบร้อยหมดแล้ว
เออ เออ
เนี่ย
เออ
เพราะเราพูดอะไรก็ต้องทำให้มันสอดคล้องกันนะครับไม่ใช่พูดบันๆแล้วก็เวลาทำก็เป็นอะไรก็ไม่รู้
ครับ
วันนี้เขมรมันเคลื่อนย้ายทั้งคนและอาวุธเข้ามาประชิดชายแดนมากกว่าเมื่อครั้งสงครามห้าวันเยอะนะครับและเราปล่อยมันเคลื่อนย้ายตามสบายใจมีที่ไหนล่ะครับ ถ้าเราทำลายเสียในขณะเคลื่อนย้ายป่านนี้เนี่ยมันก็ไม่มีเหตุปะทะชายแดนแล้วครับ
อืม